เอ่ออยากจะทราบเกี่ยวกับการเป็นมุสลิมะที่เป็นดาราค่ะ
ครับ
อ่าคือเหมือนกับว่ากุ๊กเคยศึกษาดูว่าเอ่อมุสลิมะเนี่ยไม่สามารถที่จะอวดโฉมหรือว่าทำงานหรือทำอาชีพที่เป็นการแบบเขาเรียกอะไรเป็นดารา
ครับ
ได้อย่างเงี้ยค่ะ
คือ ดารานักแสดงเนี่ยจริงๆนะมันเป็นได้
ค่ะ อ่า
แต่ที่มันเป็นดาราเป็นนักแสดงอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีการกระทำหรือว่าการปฏิบัติตัวที่มันขัดต่อหลักการของศาสนาอยู่
ค่ะ
หลายเรื่องจนกระทั่งในท้ายที่สุดมันก็เลยต้องบอกว่าเป็นไม่ได้ เพราะมันจะเป็นเรื่องที่สวนกระแสและมันขัดกันเลย
อืม ใช่ค่ะ
อ่ามุสลิมะบางคนทุกวันนี้ แทบจะหลุดไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะหลุดหมดเลยคนที่เข้าวงการนี้ส่วนใหญ่จะหลุดหมดเลยสังเกตด้วยดียกเว้นว่าเขาเนี่ยถอนตัวเลิกแล้วก็ไปใช้ชีวิตนอกวงการอย่างนี้เขาก็สามารถจะดำรงศาสนาของเขาไว้ได้
ค่ะ ค่ะ
หลายคนที่เป็นคน นะ โด่งดังนะทางช่องเจ็ดเนี่ยเวลางานเมาลิดกระบี่ก็งานงานกระบี่ก็มานะ
ค่ะ
อ๋อคุมศีรษะเรียบร้อยแต่ปรากฏว่าเวลาไปอยู่ช่องเจ็ดเนี่ยโอ้ยนุ่งน้อยห่มน้อยพี่น้อง เวลาขึ้นเนี่ยคนเต็มเลย
ค่ะ
เอามาบรรยายตอนไหนรู้ไหม เอาผมไปบรรยายหลังมุสลิมะคนเนี้ยผมยังเรียกเขาเป็นมุสลิมะอยู่นะ
ค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อ พอพอเขาขึ้นมาพูดเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเอาผมไปบรรยายทีหลังเนี่ยไม่เหลือใครเลยเพราะเขาตามกันไปเป็นพวนไปไปถ่ายรูป เอฟ ซี เพียบ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
อืม
มีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มีผลขนาดนั้นคน เอฟ ซี เต็มไปหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูในช่องเจ็ดก็ปรากฏว่าหล่อนก็ไม่ได้คุมหัวหล่อนก็แต่งตัว ก็โชว์เนี่ยมันไปกันยาก เดี๋ยวก็จับมือเดี๋ยวก็ถูกตัวเดี๋ยวก็อุ้มกันเดี๋ยวก็จูบกันเดี๋ยวมันคือดาราบ้านเรามันเป็นซะอย่างนั้นซะด้วย
ใช่ อืม
ตบกอดจูบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่วนใหญ่อะค่ะคือดาราจะให้คำคำตอบเออเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นเหตุผลที่ไม่คลุมผ้าอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่การคลุมผ้าหรือว่าคลุมผมของเราเนี่ยมันถูกบัญญัติไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นวาญิบคือจำเป็น
ครับ ครับ
คือต้องทำนะคะทีนี้เหตุผลที่ดาราส่วนใหญ่ดาราจะให้ไว้ก็คือการไม่คลุมผ้าเพราะว่าต้องทำงานทีนี้เราจะเหมือนเราจะบอกกับมุสลิมะท่านอื่นๆหรือว่ามุอัลลัฟท่านอื่นที่เพิ่งเข้ามา หรือว่าเราสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องได้ค่ะว่า จะเราจะสามารถสื่อสารได้ยังไงว่าเอ้ย จริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะอะไรคุณก็ต้องคุมผม
ครับ
คือจะใช้เหตุผลเดียวกับดาราใช้ไม่ได้คือเราจะสื่อสารยังไงได้ค่ะ
ก็วิธีการสื่อสารมันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยเป็นคนแบบไหน
ค่ะ
นะถ้าเขาเป็นคนที่เข้าใจเหตุผลหรือว่าเขามองดูแล้วเขาเคารพใน ในความเชื่อทางศาสนาอย่างนี้ก็อธิบายได้ง่ายแต่บางคนอาจจะเป็นนักเหตุผลนิยม
ค่ะ
นะก็คือต้องเอาเหตุผลจริงๆเอาเรื่องศาสนามาอ้างไม่ได้อย่างนี้ก็คุยกันยากนะเป็นพวกที่ใช้สติปัญญาเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ประเด็นมันก็คือว่า คนที่อ้างว่าเพราะเป็นอาชีพ
ค่ะ
นะที่จะต้องทำอย่างนี้คำถามก็คือมันมีอาชีพเดียวใช่ไหมสำหรับคุณ
อืม จริงค่ะ นี่
มันมีอาชีพมากมายที่คุณสามารถที่จะเลือกในการปฏิบัติตนเป็นมุสลิมะที่สมบูรณ์ได้แล้วคุณก็มีริสกีจากอัลลอฮ์
ค่ะ
และถามว่ามันยั่งยืนขนาดไหนอาชีพของคุณที่ทำเนี่ย ดาราบางคนเนี่ยเวลาหมดเขาเรียกว่ามันไม่มีใครเป็นดาวค้างฟ้าหรอก
อืมใช่ค่ะ
ดาราดาราก็คือดวงดาวไม่มีดาวค้างฟ้า
ค่ะ
ใช่ไหมในยามจรัสแสงเนี่ย คุณก็อาจจะมองว่าเนี่ยมันเป็นขาขึ้นคุณก็ตักตวงแต่ว่าคุณก็ลืมไปว่าจริงๆชีวิตเรามันไม่ใช่แค่นี้มันมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังความตายมันมีเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะซึ่งแบบนี้มันไม่เกิดหรอกกับดาราน้อยคนนักที่จะรักษาและก็ครองตนได้บางคนเปลี่ยนศาสนาไป
ค่ะ
กับคนที่เป็นดาราด้วยกัน
ค่ะ
ก็ก็ดึงกันไป นะเนี่ยมันเป็นปัญหา
พูดง่ายๆก็มีโอกาสที่จะพอเปลี่ยนพอเรายึดติดกับอาชีพใช่ไหมคะเราก็มีโอกาสที่จะ เปลี่ยนศาสนาได้หรือว่าหลุดจากศาสนาได้
มันเป็นเรื่องที่เห็นมานักต่อนักแล้ว
ค่ะ
นะตั้งแต่ผมยังเล็กๆจำดาราสมัยขาวดำเนี่ยก็หลายคนที่เปลี่ยนไปทุกวันนี้ก็คือไม่กลับแล้วกูไม่กลับแล้วบางคนเนี่ยนามสกุลเนี่ยบอกชัดเจนเลยเป็นมุสลิมแน่นอน
ค่ะ
นะไม่คือไม่ต้องอ้างก็ได้คือนามสกุลเนี่ยมันชัดเจนเลยแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเยอะแยะเราพบนะมันเป็นเรื่องที่จะต้องแลกกันว่าเราจะเอาชื่อเสียงความเป็นดาราซึ่งมันก็คือภาพมายาใช่ไหม
ค่ะ
เขาเรียกวงการมายามันเป็นเรื่องหลอกลวงมันไม่เรื่องจริงแท้แน่นอน เราจะแลกชีวิตของเรากับสิ่งที่เป็นภาพมายาก็เอา ก็สิทธิ์ของคุณคุณเลือกอย่างนั้นก็ว่ากันไป
ทีนี้ต่อเนื่องจากการเป็นดารานะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์บอกว่าเบื้องต้นอาจารย์บอกว่าการที่เราเป็นมุสลิมะค่ะเราสามารถที่จะเป็นดาราจริงๆแล้วเราทำเราทำอาชีพดาราหรือนักแสดงได้ทีนี้มันจะมีนางแบบ นางนางแบบคนแรกของโลกอะค่ะ ซึ่งเป็นมุสลิมะ
ครับ
แล้วก็คลุมผ้า รู้สึกว่าจะอยู่ที่อเมริกานะคะ
ครับ
ก็คลุมผ้าก็คือเขาจะต้องการรักษาเอกลักษณ์ความเป็นมุสลิมะค่ะก็เลย ส่งตัวเองเนี่ยเข้าประกวดนางเขาเรียกนางแบบค่ะด้วยการคลุมผมแล้วก็ได้การได้รับการผลักดันจากหลายๆท่านนะคะทีนี้จนเป็นนางแบบโด่งดังทีนี้กุ๊กก็เคยแชร์คอนเทนต์อันนี้เข้าไปในเพจเหมือนกันซึ่งอันกุ๊กก็โดนแบบโจมตีเยอะมากว่า
ครับ ครับ
อันกุ๊กก็มีความผิดที่อันกุ๊กแชร์เกี่ยวกับนางแบบมุสลิมะคนนี้เพราะว่าเราห้ามที่จะส่งเสริมผู้หญิงที่ทำการอวดโฉมตัวเองบนสื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้คือกุ๊กอยากจะรู้ว่า ในขณะที่เขาเป็นนางแบบแล้วคือกุ๊กเห็นถึงเจตนาว่าเขาจะต้องการให้ทั้งโลกที่มีบางประเภทบางประเทศที่ไม่ยอมรับด้วยซ้ำแต่กลับยอมรับจากที่ความเป็นเขาในการแสดงออกของเขาหรือการสื่อสารของเขาอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ถือว่ามีความผิดไหมคะกับการที่เป็นนางแบบแต่ว่าเป็นมุสลิมะ
คือหล่อนอาจจะมีความตั้งใจมีเจตนาและก็มองเอ่อ
ค่ะ
มองในแง่ที่คนอื่นไม่ได้มอง
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ก็ว่ากันไปเป็นเป็นสิทธิเป็นเรื่องที่ แต่ละคนมีมุมมองของตน
ค่ะ
แต่บางเรื่องเนี่ยบางที คือเขาเรียกอะไรล่ะ คำพูดบางคำพูดเป็นคำพูดที่ดีแต่มุ่งประสงค์ร้าย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เรื่องที่ทำเนี่ยเจตนาดีแต่มันประสงค์ร้ายมันก็มี
ค่ะ
ในหลักการของศาสนาเนี่ยการกระทำอันใดก็ตามที่มันเป็นเหตุทำให้ผู้คนเกิดอคติและเข้าใจผิด
ค่ะ
ก็ถือว่าเรากระทำผิดถ้าเราไปทำสิ่งนั้น
อืม ค่ะ
อ่าเพราะนั้นถามว่าที่ดีที่สุดสำหรับผู้หญิงคนนี้คืออะไร ฮิญาบมันมันพิสูจน์ตัวของมันเองไม่มีใครสามารถจะทำลายฮิญาบได้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหล่อนจะไม่กระโจนขึ้นไปบนแคทวอล์กแล้วก็ไปพิสูจน์ว่าฮิญาบมันก็สามารถที่จะได้รับการยอมรับเนี่ยอย่างไรเสียฮิญาบมันก็สู้ของมันได้มันพิสูจน์ตัวของมันเองได้
ค่ะ
แต่เมื่อหล่อนเนี่ยกระโจนขึ้นไปอยู่บนแคทวอล์กเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่หล่อนก็จะต้องได้รับการทดสอบนะบทหนึ่งก็คือ
ค่ะ อืมโอเค
คนส่วนหนึ่งเขาก็จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่หล่อนกระทำ
ค่ะ
เพราะนั้น ถ้ามองในแง่ส่วนตัวก็คือมันเลี่ยงเสีย
ค่ะ
นะอาชีพนี้หล่อนอาจจะเป็นคนหนึ่งหนึ่งในพันคนที่สามารถจะครองตนได้แต่อีกกี่คนละที่เป็นมุสลิมะที่อาจจะมองหล่อนว่าเป็นไอดอลแล้วก็เดินตามแต่ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างรุ่นพี่มันก็มี
อ่า
ใช่ไหมล่ะเรื่องแบบเนี้ย
ก็มีโอกาสที่จะสร้างให้เกิดฟิตนะห์
อ่าใช่มันมันผลเสียมันมีมากกว่าบางทีก็ต้องชั่งว่าอันไหนได้อันไหนเสีย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ได้กับเสียเนี่ยมันคุ้มไหมอ่าในลักษณะอย่างนี้
ค่ะ อ๋อโอเควันนี้เคลียร์เคลียร์กับคำถามนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของเอ่อการตักเตือนค่ะอาจารย์ คืออย่างกุ๊กเนี่ยพอ
นี่เราคุยกันได้ถึงตีหนึ่งไหมเนี่ยอ่า
<laughs> อันนี้อันนี้เวลาไหนช่วยช่วยแจ้งด้วยนะคะอ่า
อ่า ได้ได้ได้เพราะว่าเพราะว่าเราไปไหนไม่ได้อยู่แล้ววันนี้ต้องนอนนี่อืม
อ่าเหมือนกันเลยค่ะอาจารย์อ่าโอเคก็เป็นเรื่องของการตักเตือนค่ะอาจารย์เอ่ออิสลามคือการตักเตือนอันเนี้ย
อืม ครับ
อันกุ๊กอ่ะจะได้ยินคำเนี้ย word keyword เนี้ยเหมือนแบบจนหลอกหลอนเลยในช่วงหนึ่งนะคะเพราะว่าเอ่อเหมือนกับว่าด้วยความที่ว่าการผันเปลี่ยนศาสนาของอันกุ๊กเนี่ยค่อนข้างได้รับการสนใจในคนหมู่มากจำนวนหนึ่งก็ว่าได้นะคะทีนี้เวลาที่เราขยับตัวนิดๆหน่อยๆเนี่ยหรือแบบเรากำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้อะค่ะ
ครับ ครับ
อันกุ๊กก็จะเจอ keyword นี้บ่อยๆว่าอิสลามคือการตักเตือนการตักเตือนแต่บางทีเนี่ยอันกุ๊กรู้สึกว่าอันกุ๊กโดนเตือนโดยแบบให้เกิดความอับอายเงี้ยค่ะ
ครับ
เอออันกุ๊กก็เลยอยากจะรู้ว่า นิยามของคำว่าอิสลามการตักเตือนอ่ะมันมีกรอบหรือว่ามี limit หรือ มากน้อยแค่ไหนอะค่ะที่เราจะสามารถทำได้อย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นยกตัวอย่างค่ะอย่างถ้าเกิดว่ากุ๊กเห็นคนเนี้ยค่ะซึ่งเราไม่ได้มีความรู้จักเป็นการส่วนตัว แต่เราเห็นว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างผิดระเบียบหรือว่าผิดหลักอยู่ในตัวณตอนนั้นมันเป็นไปได้ไหมคะที่กุ๊กอยู่ดีจะเดินไปบอกเขาว่าเออเขากำลังทำผิดเรื่องนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งทำให้เขาเกิด ความอับอายได้อย่างเงี้ยอย่างนี้มันเราเราสามารถทำ
คือหลักหลักก็คือวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านบอกว่าอัดดีนุนนะซีฮะ
ค่ะ
ศาสนานั้นคือการตักเตือนนี่เราแปลกันเองนะ เขาเรียกแปลกันโดยปริยาย
อ้าว ใช่ไหมคะ
ศาสนาคือการตักเตือนเนี่ยเขาเรียกแปลกันโดยปริยายเราท่องเราท่องกัน
อืม ค่ะ
หนังสือฟรดูอินมันก็เขียนงั้นแหละศาสนาคือการตักเตือน
สามีหนูขำเลยอ่า
อ่า ศาสนาคือความบริสุทธิ์ใจนี่จริงๆคำว่าอันนะซีฮะห์มาจากคำว่าอันนะซูฮ์แปลว่าอัลคอลูสแปลว่าความบริสุทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ศาสนาคือความบริสุทธิ์ กุลนาลิมันยารอซูลุลลอฮ์บรรดาซอฮาบะฮ์ก็กล่าวขึ้นว่า เพื่อใครบ้างล่ะ
อ่า
ไอ้ความบริสุทธิ์ใจตัวเนี้ยลิลลาฮิวะลิรอซูลิฮิเห็นไหม
ค่ะ
เพื่ออัลลอฮ์ตักเตือนตักเตือนอัลลอฮ์น่ะตักเตือนยังไงลองว่าสิ
ก็อย่างเช่นเอา
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตักเตือนตัวนั้นมันแปลว่าถ้าจะตักเตือนก็ต้องด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อ่า ค่ะ
แต่หลักเดิมมันคือความบริสุทธิ์ถือในความบริสุทธิ์ก่อนนั่นคือศาสนา
ค่ะ
อ่า ทีนี้เราก็แปลกันโดยอนุโลมเรียกแปลกันโดยไม่ได้คำนึงถึงรากศัพท์ของมัน
อ่า
ว่า คำว่านะซีฮะห์น่ะนะเตาบะตันนะซูฮาเตาบะห์ ที่แท้จริงเตาบะห์ที่บริสุทธิ์คือกลับเนื้อกลับตัวแบบไม่หวนกลับไปกระทำบาปอีกแล้วนั่นเรียกเตาบะตันนะซูฮาและรากศัพท์ตัวเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ การจะตักเตือนกัน
ค่ะ
นะการจะตักเตือนในหลักของศาสนาอิสลามระบุชัดเจนว่ามันมีคุณลักษณะเป็นองค์ประกอบของมันว่าวัลเมาอิซะติลฮะซะนะและการให้อนุสติเตือนใจที่สวยงามต้องสวยงามก่อน
ค่ะ
สวยงามมันก็มีทั้งด้วยถ้อยคำเพราะวะกูลูลินนาซิฮุสนาจงกล่าวแก่ผู้คนทั้งหลายด้วยคำพูดที่ สวยงามเป็นปิยวาจา
อื
บางคนบอกว่าฉันเนี่ยจะเข้าไปเตือนเพราะเขาทำผิดแล้วใช้คำพรุสวาทบ้างใช้คำบริพาทบ้างใช้คำหยาบคายบ้างอันนี้ไม่ถูกต้อง
ม อืม อืม ค่ะ
ต่อมาความ ความบริสุทธิ์นี้ก็คือต้องรักษาทั้งเกียรติถ้าเขาเป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยต้องรักษาเกียรติยศของเขาด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ไปละเมิดเกียรติยศของเขาทำให้เขานั้นน่ะเสียเกียรติเสียหน้าเสียชื่ออย่างนี้ไม่ใช่
อ๋อ เออ
ใช่ไหมเพราะนั้นมันมีมารยาทของการที่จะตักเตือนว่าจะต้องกระทำด้วยความนุ่มนวล
ค่ะ
สุขุมคัมภีรภาพใช้วาจาที่เป็นปิยวาจา
ค่ะ
นะและปกปิดพยายามปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้ผู้ใดรู้เพราะเป็นการรักษาเกียรติของพี่น้อง นะ ดังนั้นบุคคลใดก็ตาม นำเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นความผิดของพี่น้อง ไปพูดต่อหน้าเขาและอ้างว่าเป็นการตักเตือนความจริงแล้วไม่ใช่นี่เขาเรียกการโพธนา เป็นสิ่งต้องห้าม
สุดยอดเลยค่ะอืม
อ่าเป็นสิ่งต้องห้าม
นี่แชร์อันนี้อันนี้ไลฟ์ในเพจอยู่ใช่ไหมคะแสดงว่าลูกเพจอันกุ๊กจะเห็นเยอะ
อืม อ่า
เพราะว่าอันกุ๊กอะ
แล้วก็ข้อหนึ่งโดนเยอะไหมแหละคำตักเตือนเนี่ยโดนเยอะไหม
ค่ะ โดนเยอะมากค่ะจนมีช่วงหนึ่งที่อันกุ๊กแบบท้อเลยคือแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วขอลาออกจากความเป็นมุสลิม
อ่า อ่านี่นี่ อ่านี่จำอย่างนี้นะ
ค่ะ
เป็นมุสลิมเนี่ยไม่รวยหรอก
ค่ะ
เป็นมุสลิมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะ เวลาเป็นอิสลามแล้วฉันก็คิดอะไรฉันก็ได้ไปหมดไม่ใช่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่แก้วสารพัดนึก
ค่ะ
ศาสนาอิสลามไม่ใช่แก้วสารพัดนึก เมื่อเราประกาศตนว่าเป็นมุสลิมแล้วจงรู้และทำใจไว้เลยว่าเราจะต้องผ่านการทดสอบ
อ่า
เราโดนแน่ๆจำมาไว้ เพราะถ้าถ้าเป็นมุสลิมแล้วแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาคุณเข้าอิสลามแล้วคุณขอกับพระเจ้าสิพระองค์จะตอบรับคุณทั้งหมดเลยคุณจะได้ทุกอย่าง
โดนมาเยอะค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นะเป็นมุสลิมกันทั้งโลกแล้ว
อืม มีเหตุผลค่ะ
แต่การเป็นอิสลามนั่นคือการผ่านเข้าสู่กระบวนการของการทดสอบ
อ่า
ที่บ้านปลายเนี่ยคุณจะสำเร็จจะผ่านกระบวนการทดสอบหรือไม่นี่แหละมันอยู่ตรงนี้แหละเพราะนั้นจำมาไว้ไอ้เรื่องแบบนี้จะต้องโดน
ค่ะ ต้องโดนเรื่อยๆนะคะแต่ว่าหลังๆก็เบาๆลงแล้วค่ะอาจารย์
อ่า จ้ะ